What happened in England ประชาชนลุกฮือขึ้นมาเดินขบวนกันมากมายเลย เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาเรียงไทม์ไลน์กันค่ะ ย่อยข่าววันนี้เราจะพามาดูกันค่ะว่าที่ลอนดอนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมถึงมีประชาชนลุกฮือขึ้นมาเดินขบวนกันมากมายเลย เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาเรียงไทม์ไลน์กันค่ะ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมที่ลอนดอนนะคะมีการเผชิญการชุมนุมครั้งใหญ่เกิดขึ้นในรอบหลายทศวรรษเลยค่ะ เจ้าที่ตำรวจนะคะมีการประเมินว่ามีผู้ชุมนุมเนี่ยมากกว่า 110,000 คนถึง 150,000 คนค่ะ แต่ว่าทางฝั่งผู้จัดงานนี้เนี่ยนะคะเขาออกมาบอกว่ามีคนออกมาเป็นล้านค่ะ คือต้องเรียกได้ว่าเป็นการอ้างเกินจริงนะคุณผู้ชม ซึ่งการชุมนุมในครั้งนี้ค่ะใช้ชื่อว่า Unite the Kingdom นะคะ โดยกลุ่มฝ่ายขวาจัดค่ะ เป็นกลุ่มที่ต่อต้านผู้อพยพผิดกฎหมายนะคะ ดอกจันนะคะว่าเป็นกลุ่มผู้อพยพที่ผิดกฎหมายค่ะ มีแกนนำอย่างคุณทอมมี่โรบินสันค่ะ ที่เพิ่งพ้นโทษแล้วก็ขึ้นเวทีนะคะ ประกาศว่านี่เนี่ยคือการปฏิวัติทางวัฒนธรรมค่ะ เขาเน้นย้ำเลยนะคุณผู้ชมว่านี่คือของอังกฤษนะคะ พร้อมกับเสียงตะโกนค่ะ บอกว่า stop the boats นะคะ ก็หมายถึงว่าหยุดเรือไม่เอาเรือเข้ามาแล้วไม่ต้องมีเรือเข้ามาที่นี่แล้วนะคะ อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมไม่ใช่แค่การชุมนุมฝ่ายขวาเท่านั้นค่ะ แต่ว่าอีกฟากหนึ่งเนี่ยก็ยังมีการเดินขบวนเช่นกันนะคะ เขาใช้ชื่อว่า March Against Fascism ค่ะ ของเครือข่าย Stand Up to the Racism รวมผู้คนนะคะกว่า 5,000 คนค่ะที่ออกมาต่างกันมากเลยนะคุณผู้ชมจำนวนฝั่งขวาจัดเนี่ยจำนวนเป็นแสนนะคะส่วนฝั่งซ้ายจัดเนี่ยจำนวน 5,000 คนค่ะ ซึ่งพวกเขานะคะออกมาต่อต้านแนวคิดที่เหยียดเชื้อชาติค่ะ แล้วก็มีการชูป้ายนะคะว่า Refugees Welcome ค่ะ แต่การเผชิญหน้าครั้งนี้กลับบานปลายค่ะคุณผู้ชม เนื่องจากเกิดการปะทะรุนแรงขึ้นในใจกลางเมืองนะคะตำรวจเจ็บทั้งหมด 26 นาย บางรายเนี่ยอาการสาหัสค่ะ ขณะที่ผู้ชุมนุมเนี่ยถูกจับกุมกว่า 20 คน แต่ว่าบางสำนักข่าวของต่างประเทศเนี่ยก็บอกว่า 25 คนนะคะชนวนที่ทำให้ม็อบในครั้งนี้ปะทุขึ้นค่ะ ไม่ได้มาจากเหตุเดียว แต่สั่งสมมาตั้งแต่ปัญหาผู้อพยพหลักในโรงแรมท้องถิ่นค่ะ กรณีที่คดีอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับผู้ลี้ภัยนะคะ ไปจนถึง วิกฤตเรือเล็กค่ะ หรือที่เรียกว่า small boat crisis ค่ะ และเข้าใจได้นะคะว่ามันเป็นการลักลอบข้ามช่องแคบอังกฤษด้วยเรือเล็กค่ะ จึงทำให้ประชาชนจำนวนมากนะคะเขากังวลเรื่องงานแล้วก็ทรัพยากรในประเทศของเขาค่ะ ก็แน่นอนคุณผู้ชมคนในประเทศเนี่ยก็ต้องห่วงตัวเองไว้ก่อนนะคะการที่จะมีผู้อพยพมาอะไรอย่างเงี้ยต่างคนเขาก็ต่างมุมมองค่ะ บวกกับแรงเชื้อไฟจากข่าวปลอมค่ะหรือว่าการบิดเบือนความเป็นจริงในโซเชียลมีเดียนะคะเช่นเหตุการณ์ที่มีการทำร้ายที่หมู่เซาท์พอร์ตเมื่อปี 2567 หรือปี 2024 ค่ะ มีการบิดเบือนค่ะว่าเป็นฝีมือผู้อพยพทั้งที่จริงเนี่ยไม่ใช่นะคะ ส่งผลให้กระแสเกลียดชังผู้อพยพเนี่ยมันขยายตัวขึ้นคุณผู้ชม ซึ่งการชุมนุมในครั้งนี้นะคะยังสะท้อนเครือข่ายฝ่ายขวาจัดข้ามชาติด้วย เพราะมีบุคคลดังค่ะ อย่างอีลอน มัสก์ปรากฏตัวขึ้นนะคะ ผ่านลิงก์วิดีโอ เรียกร้องให้เปลี่ยนรัฐบาลในทันทีค่ะ รวมถึงคุณเอลิกซ์นักการเมืองฝ่ายขวาจัดของที่ฝรั่งเศสค่ะคุณผู้ชมเขามีการขึ้นเวทีนะคะแล้วก็เผยแพร่ทฤษฎี Great Replacement ค่ะ ขณะเดียวกันทางกลุ่มซ้ายจัดค่ะ ก็มีนักการเมืองอย่างซาร่าซุลตาน่านะคะแล้วก็ไดแอนแอบบอตรวมขึ้นเวทีกัน แล้วก็ต่อต้านโรบินสัน แล้วก็มีการโจมตีนะคะว่าเป็นถ้อยคำที่อันตรายค่ะ และแน่นอนค่ะคุณผู้ชมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ประเด็นของการประท้วงเรื่องอพยพนะคะ แต่ว่าเป็นการปะทะกันระหว่างสองอุดมการณ์ค่ะ ฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขามองว่าการจำกัดผู้อพยพเนี่ยเป็นการปกป้องชาติ แต่อีกฝ่ายค่ะเชื่อว่าความหลากหลายเนี่ยคือพลังของประเทศค่ะ ก็เป็นมุมมองที่แตกต่างกันไป ซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะกำลังกลายเป็นโจทย์ใหญ่ของนายกค่ะว่าจะยืนหยัดรักษาภาพลักษณ์อังกฤษในฐานะชาติที่เคารพความหลากหลาย หรือจะขยับเข้าหาฝ่ายขวาเพื่อลดแรงประทะในสังคม เพราะอย่างที่บอกไปข้างต้นค่ะว่ามีจำนวนที่ออกมาฝ่ายขวาจัดเนี่ยแสนกว่าคนนะคะในขณะที่ฝ่ายซ้ายเนี่ยมีแค่ 5,000 คนเท่านั้น แต่นี่คือคนที่ออกมานะคุณผู้ชมยังไม่รวมกับคนที่เขาไม่ได้ออกมาพูด ไม่ได้ออกมาแสดงตัวตนนะคะ แต่สิ่งที่ชัดเจนค่ะ กระแสฝ่ายขวาไม่ได้เป็นแค่ปรากฏการณ์ชั่วคราวแน่นอน แต่ว่ากำลังขยับเข้ามากำหนดวาระสาธารณะ แล้วก็อาจเปลี่ยนทิศทางการเมืองในอังกฤษในอนาคตได้ค่ะ และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อังกฤษนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาพูดเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศไทยกัน เพราะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคนทั่วโลกจับตามองค่ะ ก็ต้องติดตามมันต่อไปว่าเรื่องนี้เนี่ยจะไปจบที่ตรงไหน หรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างค่ะ และย่อยข่าวใน EP หน้าเราจะมาคุยเรื่องอะไร หรือว่าเราจะมาเรียงไทม์ไลน์อะไรกันเนี่ยต้องติดตามกันด้วยนะคะ